เขากิน
ปิดได้เหรอ ว่าปิดได้นะ นะคะสวัสดีด้วยนะครับอยู่กับ Arnuhitz channel วันนี้เรามาเล่น 3008 กันอีกรอบหนึ่งแล้วคราวนี้เราได้บ้านใหม่ครับ คือไม่ใช่อะไรหรอก คือคนเจ้าของออกมาแล้วนะครับ คือตอนนั้นเรา เกิดที่ขอบแมปแล้วก็มาเจอคนที่อยู่ในบ้านนี้ แล้วพอเราเข้ามาออกเกมหมดเลย
ความจริงแล้วเราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยซ้ำนะ
นี่ตามเขามาให้กูเขาทำ waypoint รันอาหารไว้
อาหารเราก็ไม่พอ
ตรงนู้นนะ นู่นนะ วันนี้ก็มีไอติมเอาไปได้นะไหนมีไอติมกับ shulker box นี่ร้านอาหาร The whole wide world เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ใช่เขาคิดไม่ผิด โดนัท respawn แล้ว โดนัท respawn แล้ว
เอาเองเหลือโดนัทเอาไว้ให้เขาด้วย
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ เองกินถั่วในถังขยะไปสิ <laughs> เพราะกูนี่ไม่เอาอาหาร อาหารมันเยอะ เขาไม่รู้มัน respawn โอ้เขาลืมไปเขาเรียงวันผิด
เขาเอาของทั้งหมดมาวาง
เขาจำได้ว่ามัน Sunday แล้วตอนนี้ Monday แล้ว น้องกูมาเอาอาหาร เองมาเก็บอาหารไว้ที่บ้านก็ได้
เขาจะเหลือเพียงแค่ ไอติม
งั้นขอเก็บเบอร์เกอร์ก็ได้ เบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ไม่เป็นไร วันนี้วันจันทร์ อาหารยังมีอีกเพียบ ไม่มีสไลเดอร์อยู่เนี่ย
การเขาเจอบัก เพราะเขาเป็นคนที่เอาสไลเดอร์มาวางเอง
มันมีโซนเด็กเล่นด้วยเหรอ หรือสไลเดอร์ข้างนอก เพราะโซนเด็กเล่นนี่ของสำหรับเขามันหายากนะ เอ็งตั้ง waypoint ไว้สิไอ้ร้านอาหารน่ะไม่ตั้งเลยเอาลองเอ็งลองเดินไป เอาไปพร้อมกันเลยเอาไปพร้อมกันเลย ถูกกินโดนัทไปแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวคุณ เป้าหมายของเราคืออะไรดี หาช็อกโกแลตไหม เดี๋ยวคุณเราจะหาช็อกโกแลตกันไหมวันนี้
ถ้าเองเจอของที่ rare ที่สุดในเกมแล้วได้ bread แล้วเองเอา bread มาเองเอาช็อกโกแลตมาให้เขาด้วยนะพูดผิดเองเอาของที่มันหายากที่สุดในเกมเอามาให้เขาด้วยนะจะได้ bread คู่
เรารู้
ได้แบต
พูดแต่ตอนเมื่อกี้ของเคี้ยวขนมอยู่ ใช่เราจะได้ bread ทั้งคู่ แต่เราจะไม่กินมัน เราต้องดู stat ทั้งคู่ สมมติมันอาจจะบวก 99999 ก็ได้ ทั้งที่เลือดเรามันมีแค่100กับ energy มีแค่100
กลายเป็นว่าเราได้เลือด infinity เหมือนตอนที่อยู่กับบู ถูกไหมแบบของทุกอย่าง infinity แบบ
กินทุกชีวิตได้เลยอะแบบ
แบบ
แบบเวลาของตายอะเองเอาช็อกโกแลตมายัดปากเขาเขาอาจจะ respawn ได้
เล่นสไลเดอร์ได้
แป๊บนึงเราเคยเราเอาอะไรมาปิด พอแล้วพอแล้ว เราไม่ต้องการไฟแล้ว เรามีไฟออร์แกนิกเยอะ อันนี้ออร์แกนิกจริงๆใช่ไหม ใช่ อันนี้ออร์แกนิก มันเป็น modern ไง modern คือแบบ อันนั้นเหมือนมันเหมือนอนาคตน่ะ แบบที่รัฐแบบที่ทันสมัยอ่ะ มัน modern ไง มันก็เลยแบบ infinity
อืม
อันนั้นคือ ทีวีจิ๋ว
ลืมไปแล้วมีโดน เขาก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะเอาของไหนไปทำ ก็เลยดึงเจ้านี่ออกมา อนุเองซ่อม
อะไรซ่อมอะไร
ข้างนอกอะเองเห็นปะ
อะไร เอาจริงเขาก็อยากเจอ
เอ้ยก็ทางเข้าดิ
เอาจริงเขาก็อยากเจอคิงเหมือนกันแหละ คนมีถังขยะ เราต้องมีถังขยะ เราต้องมี
เราไปทำไม
เรามียัง
เขารู้แล้วว่าเนี่ยมาเพื่อทำอะไรขวดโหลเนี่ย
มีคอมพิวเตอร์
มันเอามาเพื่อทำสิ่งนี้ โดยเฉพาะ ไม่ใช่ ไม่เป็นไร
ปิดก่อน นี่ไง เขารู้ทัน เราต้องปิดก่อนนะ
อย่าตกใจเรื่องกฎอะไรพวกนั้นเชียวนะ เพราะว่า นี่คือกาวตาช้าง
เรื่องกฎอะไรคืออะไร
กฎฟิสิกส์เองว่า เนี่ยแหละเขา เอากาวตาช้างมาติดกับหลอดไฟ เพื่อที่จะให้พลังสู่คอมพิวเตอร์คอนโซล
ทุกคุณตะปู
เนี่ยแหละ
ทุกคุณแค่ตะปูก็อยู่แล้ว นี่ไม้นะเนี่ย แค่ตะปูก็อยู่แล้ว
เฮ้ย อันเนี้ยเขาต้องใช้กาวตาช้าง
ก็อย่าสงสัยข้างบนนะครับ คือมันเป็นทีวี เราก็จะระแวงอยู่
ใช่ มันคือทีวีส่งสัญญาณพิเศษ
คือมันเราก็จะระแวงหน่อยๆว่าเฮ้ยท้องฟ้าเปิดว้ายว้ายกระโดดเข้ามาพนักงาน กระโดดเข้ามา
ยาย่าเล่นไหม การถาม กัน
มันต้องมีคนเยอะๆอะ เพราะว่าบ้านนี้มันใหญ่มาก แล้วก็มีนี่มีนี่
โอยมา
มีนี่อีก แล้วก็มีเตียงแล้วมีเตียงนอนแค่สอง มีอันนึงมาปิดตรงนี้ ดูข้างบนดูข้างบน เฮลิคอปเตอร์ นี่คือห้องเสบียง เฮ้ยท้องฟ้าเปิด พนักงานกระโดดเข้ามา เฮ้ยโชกุนทำไมวันนี้มืดจังเลยอ่ะ วันนี้มืดมาก ท้องฟ้าไม่เห็นอะไรเลย อย่ามัวแต่ส่งแชทส่งไลน์อะไร โอเค
ได้เขาจะใช้โทรศัพท์ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีทางเลือก แต่
คือเขาอัดอยู่
อย่างนะอยู่ในการเลือกของเขา
คือเขาอัดอยู่ทุกคน เขาอัดอยู่ มันอาจจะรู้ ID ไลน์ของเองแล้วก็ add friend เองไปเต็มแล้วเองก็จะเด้งอะไรขึ้นมา เองต้องไป แชทในที่อื่นนะ ที่ไม่ใช่โปรแกรมอัดของเขา
อัน เขาไม่ได้ยิน
ก็โปรแกรมอัดของเขาว่ามันจับได้เผื่อมันเปิดเผย ID LINE ของเองแล้วเองก็จะมีคน add friend เต็มเลย
อนุ
อะไร อะไรอะไรอะไร
ตั้งมีด
อุ๊ยอุ๊ยใช้มีเดิมก็ได้
เคมีเดิม มีเดิมเลยมีเดิม ไม่มีทางเลือกเพราะว่า